สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า กันอีกครั้งนะครับ การขอบคุณพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือขอบคุณในพระคุณความรักที่ไม่มีเงื่อนไขของพระองค์ ที่มีต่อมนุษย์ทั้งปวง การขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคุณและความรักที่ไม่มีเงื่อนไขของพระองค์ที่มีต่อเราผ่านทางพระเยซูคริสต์อาจเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด พระเยซูได้ทรงทำให้เรามีความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์และถาวรกับพระเจ้า โดยการลบล้างบาปทั้งหมดของเรา และทำให้เราได้บังเกิดใหม่ เข้าส่วนร่วมทางวิญญาณ เป็นหนึ่งเดียวกันกับพระองค์ ในพระธรรมโคโลสีบทที่สองข้อที่ สิบสามถึงสิบสี่ ได้บอกว่า ท่านทั้งหลายซึ่งก่อนเชื่อนั้นได้ตายอยู่แล้วทางวิญญาณ เพราะวิญญาณเป็นบาป อยู่ในบาป จึงทำบาป คือการละเมิดกฎทั้งหลายของพระเจ้า ตอนนี้ท่านรับเชื่อในข่าวดีแล้ว พระเจ้าได้ทรงทำให้พวกท่านมีชีวิตบังเกิดใหม่ในพระคริสต์ พระองค์ทรงยกเลิกกฎแห่งการกระทำที่บันทึกไว้ในหนังสือธรรมบัญญัติ ซึ่งกล่าวถึงข้อบังคับที่เราต้องทำตามทุกข้อโดยสมบูรณ์ ผิดข้อใดข้อหนึ่งก็ไม่ได้ ซึ่งมนุษย์เราไม่สามารถทำได้ พระองค์ได้ทรงยกเลิกมันไปบนไม้กางเขน พระเยซูได้ทำสิ่งนี้เพื่อให้เราได้รับการอภัยและกลับมามีชีวิตใหม่ บังเกิดใหม่ในพระองค์ ในพระธรรมฮีบรูบทที่สิบข้อที่สิบเจ็ดได้บอกว่า พระเจ้าได้สัญญาและสาบานว่า บาปและการอธรรมของพวกเขา เราจะไม่จดจำอีกต่อไป ในพระธรรมสดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสาม ข้อที่สิบสอง พระเจ้าได้สัญญาและสาบานว่า ตะวันออกไกลจากตะวันตกเพียงใด พระองค์ก็ทรงยกเอาการล่วงละเมิดของเราออกไปไกลเพียงนั้น ในพระธรรมโรมบทที่สี่ข้อที่แปด พระเจ้าได้สัญญาและสาบานว่า ความสุขมีแก่ผู้ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าจะไม่ถือโทษบาปของเขาอีก และไม่มีสิ่งใดที่สามารถแยกเราจากความรักของพระเจ้าในพระเยซูคริสต์นี้ได้ ในพระธรรมโรมบทที่แปด ข้อที่ สามสิบแปดถึงสามสิบเก้า ได้บอกว่า เพราะข้าพเจ้ามั่นใจว่าทั้งความตาย ทั้งชีวิต ทั้งบรรดาทูตสวรรค์ ทั้งเทพผู้ครอง ทั้งสิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบัน ทั้งสิ่งที่จะมาถึงภายหน้า ทั้งฤทธิ์อำนาจใดๆ ทั้งสิ่งที่สูง ทั้งสิ่งที่ลึก หรือสิ่งอื่นใดที่ทรงสร้างแล้ว จะไม่สามารถแยกเราจากความรักของพระเจ้าที่มีอยู่ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราได้ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาความล้มเหลวมากขนาดไหน หรือแม้แต่ความรู้สึกผิด ก็ไม่สามารถแยกเราจากความรักของพระเจ้าได้ พระเจ้ารักเราอย่างไม่มีเงื่อนไขตลอดไป ไม่ใช่เพราะว่าเราดีพอ แต่เพราะพระองค์ทรงสัตย์ซื่อและทรงรักมวลมนุษย์มากมาย ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อที่เจ็ดได้บอกว่า ในพระเยซูคริสต์เราได้รับการไถ่บาปทั้งปวง โดยพระโลหิตของพระองค์ คือได้รับการอภัยโทษบาปทั้งหมดตามพระคุณอันอุดมของพระเจ้า การขอบคุณพระเจ้าสำหรับการให้อภัยที่สมบูรณ์ และความรักที่ไม่มีเงื่อนไขนี้ เป็นการยอมรับถึงความรักอันยิ่งใหญ่ที่พระเจ้ามีต่อเรา มนุษย์ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะขอบคุณพระเจ้า และรับเอาความรักที่ไม่มีเงื่อนไขนี้ไว้ เป็นของตนได้ทุกเมื่อทุกเวลา พระองค์รอคอยท่านอยู่ตลอดเวลาด้วยความห่วงใย ขอบคุณพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด ผู้ทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้แต่เพียงองค์เดียว ผู้ทรงเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักที่มีต่อมนุษย์ทั้งปวง ความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ความรักที่สำแดงออกเรียบร้อยแล้วที่ไม้กางเขน ผ่านทางพระบุตรของพระองค์ คือพระเยซูคริสต์ ผู้ที่ได้ทรงสิ้นพระชนเพื่อมนุษย์ที่เป็นคนบาปทั้งปวง พระเจ้าอวยพระพรครับ